อ้าวสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น เก้าสิบเก้า วันใน ในใน Skibidi Toilet เอ้ยใช่ใช่ในปล่อยนะครับในป่า กินในปล่อยเลย โอเคครับ มาครับ เริ่มมาแหล่งแรกเราก็ต้องตัดไม้ คิดว่าไม้ครับ นี่ครับ เราต้องเอาไม้ไปใส่ฟืนอ่ะ ว้าว ว้าว เอาเว้ย กินเลย ก็กินเลย กินเลย อย่างต่อไปเราก็จะใส่ เดี๋ยวเราไปเข้าบ้านก่อน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ตอนนี้เราเจอห้องน้ำ แล้วเมื่อกี้เราเจอวิทยุ เจอถ่านนะครับ เราเจอหีบสมบัติ จะมาเปิดกันเลยนะครับ ผมได้คือ เอ่อ เมล็ดพันธุ์ซีส เมล็ดพันธุ์เดี๋ยวก่อน มันจะทำไง เอาใส่ก่อน ยังเอาไปบอกเฮ้ย ผมเห็นเต็นท์ ตึ้ง นี่อย่างต่อไป นี่คืออะไร เอ้า ผลไม้บลูเบอร์รี่ ไม่เห็นมีเลย อะแสงอะไร นี่ไง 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 แสงอะไรหิ่งห้อยเหรอ ปุ๊บเจอหีบ แล้วเราก็จะเปิดหีบอันที่สอง โย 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 ระวังอาจจะหัวหลุดนะ งั้นเช้าแล้วจะเช้าแล้ว สอง งั้นอย่างต่อไปที่เราจะต้องทำคือ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หนึ่งอัน ต่อไปเราก็ต้องตัดไม้ อะไรหรอ บูเช้าแล้ว เฮ้ยบ้าน เดี๋ยว หิว เฮ้ยสองอันเลย บลูเบอร์รี่เติบโต โอเค แล้วก็ลากไป โว้ว ไม่เข้าใกล้เลยว่ะ นี่ครับคุณแฟรี่ อ้าวยี่สิบว่ะ เดี๋ยวไปหามาให้นะครับ นี่ครับสิบเก้า ใครเป็นอย่างสุดท้ายที่ตก เราถ่านไปก่อนเพื่อน เราก็จะกด โอเคจบ มันวางไว้นี่ก่อน เริ่มใกล้มืดแล้ว เอาสิ่งนี้มาก่อน เอาดอกไม้ เก็บอันนี้ แล้วก็ตัดไม้ เร็ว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 อย่าเพิ่งแป๊บนึงซื้อก่อน หรืออย่างแรกผมก็ไม่กลัวอะไรหรอก เย้บลูเบอร์รี่ทั่วไป โอเคต่อไปเอาแผนที่นะครับผมรู้ว่าแผนที่มันเกิดอะไรขึ้นโอเคอืมอืมหมั่นไส้มานานละอืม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 นี่อืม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 ยังจะหันหน้ามาไม่มีโอ้ยเช้าเร็วจังถ้าผมตายเมื่อไหร่คลิปนี้จะจบเอาง่ายๆนะครับโอเค เดี๋ยวผมไปเอา แป๊บนึงครับ มาผมเห็นอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อน อันนี้แน่นอนต้นเบอร์รี่ที่ผมปลูก อืม และอย่างต่อไปที่ผมจะทำก็คือ หยอกหยอก ผมจะเป็นคนดีนะครับผมไม่ถือปืนหรอก ปืนน่ะมันอันตราย แต่ที่โรงเรียน มา โว้ไฟฉายออกมาเลย โอ้ไปแป้งบอย เดี๋ยวมามา เตรียมละ ไม่ไม่ไม่เตรียม โว้นี่ไง ก็ฟังหน่อยสักทีดี ดีนะที่ได้ปืน เออ แล้วทำไมผมไม่หา สิ่งนี้สักที มันคือ ไม้ โอเค วิ่ วิ่ ไม่ไปอ่ะโอ้อะไร เด็กใช่ไหม กว่าจะได้เนาะ อืม มา ตัดไม้ต่อ แล้วก็ ปลูกสวน แล้วตัดไม้ ต่อ ยาน อย่าเพิ่งนี่ นี่ปลูกก่อนอันนี้ลากไป ลงในแม่ทอด โอเค ต่อไปเข็มทิศ โอเคเราก็ได้รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง เออเตียงไว้ทำไง เฮ้ยแบบนี้ต้องเตรียมลบ ต้องเตรียมลบ มา โอ้ย เตรียมรบ เพราะคืนหน้าฝนจะตก เราต้องใช้ถ่าน งั้นเราก็ต้องไปหาของ เฮ้ย ป้อมปราการ ขอเถอะปืน ปืนดีๆ เกมนี้มีปืนกลไหมอยากได้ โอ้ไม่ได้ได้ไฟฉาย ไว้ตาม กระโดดลงไปเลย หิวอ่ะ เอากินก่อน เป็นไรอ่ะ แถวนี้อารยธรรมเยอะจริงๆ เอ้ยหมูเด้งเหรอ ใกล้มืดละ มือพร้อม ทุกอย่างพร้อม เตรียมพร้อม ไฟตั้งแคมป์ไป หนึ่งอาหารพร้อม กินข้าว เก็บไฟฉาย แล้วก็อะไรต่อ แล้วก็อาหาร เนื้อใส่ในนี้ แล้วก็ถ่านใช่ไหม เหล็ก อย่างไรที่ต้องเตรียมอาหาร กิน ปืนไรเฟิลเตรียมพร้อม มาเลย มาแล้ว ไหน มาดิ มาเลย ไหน เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย กดผิด กดผิด ยิง ยิงเลย ยิง ยิงเลย ยิง ยิงเลย อืม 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 อุ๊ย ยิงที่หัว ว้าว เดี๋ยวก่อน เก็บก่อน มานี่ มานี่ เมื่อกี้ทำอะไรลงไปอะ มานี่ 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 เดี๋ยวทำบูชายันก่อน อุ้ยเลย อุ้ย อุ้ยเลย อุ้ย โอเค อ้าว กวาง กวางเห็นเราฆ่าได้ มันก็เลยหนีไปเลย หิวอ่ะ กินหน่อยละกัน ว่าไม่หิว อ้าว ไม่หิวแล้วจะกินทำไม อันนี้ว่า นี่ แล้วก็เตียง เตียงมาทำไม ก็ไม่รู้ ตรงนี้ และต้องใช้แต่ถ่าน แล้วก็ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้องการเท้ากระต่ายได้ อืมมาพอดี มาพอดี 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 ว้าว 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 ต้องการเท้าหนัง ใช่ ไม่ใช่ครับ
ทดสอบดีเด่น
หมาป่า เอ้ย อืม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  หมั่นไส้มานานละอืม อืมอืม อืมอืม เดี๋ยวค่อยไป รอตรงนั้นก่อน กำลังเตรียมพร้อมกับสิ่งที่ไม่ดี ผมไม่เคยดูได้นานขนาดนี้เนี่ย สูงสุดก็ ทุกคนก็น่าจะรู้ มา มาดิ มาเลยอืมอืมอืม คิดว่ากลัวอืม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  อืม อืมอืมจะเจ็บจริง เหม็นเนาะ โอ้โห กลับเลย มา แน่นอน ผมว่า คืนหน้าน่าจะต้องบวก กับสิ่งเลวร้าย เลยต้องเตรียมอาหารเยอะๆ เตรียมอาหารเยอะๆ เต็มแล้ว วิ่งวิ่ง นอนกบฟิวกบฟิว ต่อไปเตรียมพื้น จอจี มืดแล้วนะครับ แครอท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  ไม้ ไม้ยุง ไม้ตียุง นี่ครับ อันนี้ครับ เอ้าเฮ้ย มือลั่น ไม่น่าลั่น น่าจะบังคับ โอ้โห เฮ้ยนี่ยา ฮิตตันนั้นมันนี ลงไปเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ไหนเนี่ยเฮ้ย อ๋อ มันต้องใช้อย่างนี้ เออใช่ แล้วมันจะนานไปไหนเนี่ย